วิธีการลบข้อความในอีเมล และสามารถกู้คืนได้ มีวิธีการง่ายๆ เดี๋ยวตามมารับชมกันเลยครับ
มาดูวิธีการลบข้อมูล หรือว่าข้อความในอีเมล และกู้คืนอีเมลกันง่ายๆครับ เข้าไปที่แอปอีเมลหรือว่า Gmail ครับ เข้าสู่หน้า Gmail นะครับ แล้วก็วิธีการแรกคือ ลบกอกก่อนนะครับ ลบข้อความอีเมลออก โดยใช้นิ้วมือแตะแช่ไว้ให้เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ครับ กดแช่ไว้แบบนี้ครับ แตะเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ กดแช่ไว้ให้ขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ กดแช่ไว้ให้ขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ครับ จากนั้นก็แตะที่รูปถังขยะกรณีที่เราต้องการจะลบอีเมลนี้ครับ แตะที่รูปถังขยะ ลบสี่รายการเรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับ หลังจากที่เราลบอีเมลเรียบร้อยครับ เพิ่มพื้นที่ให้โทรศัพท์มือถือของเรา แต่อีเมลนี้จะค้างไว้ประมาณ 30 วัน ถ้าครบ 30 วันหรือเลย 30 วันไปแล้ว ระบบของแอปอีเมลก็จะทำการลบเองอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำการกู้คืนภายใน 30 วัน อีเมลก็จะถูกลบอัตโนมัติ แต่วิธีการกู้คืนง่ายๆก็คือ แตะไปที่ขีดขีดสามขีดซ้ายบนครับ แตะเข้าไปครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อีเมลแล้วก็กล่องจดหมายทั้งหมดนะครับ เราเลื่อนมาดูตัวนี้ครับ ที่เขียนว่าเป็นรูปถังขยะ และเขียนว่าถังขยะ 4 ข้อความนี้ครับ 4 ข้อความคือเราลบข้อความอีเมลนี้ออกมาครับ ถ้าเราต้องการกู้คืนทั้ง 4 ข้อความ ก็แตะไปที่ถังขยะครับ นี่ครับ เขาจะบอกว่ารายการที่อยู่ในถังขยะเกิน 30 วัน จะถูกลบทิ้งโดยอัตโนมัตินะครับ สี่ข้อความนี้เราทำการลบออกนะครับ แต่วันนี้เราทำการกู้คืนครับ กู้คืนก็คือใช้นิ้วมือแตะแช่ไว้ครับ ให้ขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ ใช้นิ้วมือแตะแช่ไว้แบบนี้ครับ ใช้นิ้วมือแตะแช่ไว้ให้ขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ สังเกตมุมขวาบนนะครับ จะเป็นจุดๆ สามจุด มุมขวาบนจุดๆ สามจุดครับ แตะเข้าไปครับ ให้เราเลือกไปที่ย้ายไปที่ครับ แตะคำว่าย้ายไปที่ จะขึ้นว่าย้ายไปที่ อันแรกคือหลัก อันที่สองคือโปรโมชั่น อันที่สามคือโซเชียลนะครับ ถ้าเราต้องการย้ายไปที่หน้าหลักครับ หน้าหลักก็แตะไปที่คำว่าหลักครับ ย้ายไปยังหลักเรียบร้อย ก็คือย้ายไปที่หน้าหลักเรียบร้อยครับ เดี๋ยวแตะสามเหลี่ยมย้อนขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวแรกคือวันที่ 22 กรกฎาคม ตัวที่ 2 คือวันที่ 11 กรกฎาคม วันที่ 8 กรกฎาคม และอันที่ 4 ก็คือ 5 กรกฎาคม สามารถกู้คืนของอีเมลเรียบร้อย 4 ข้อความเรียบร้อยนะครับ ทั้งวิธีการลบอีเมลเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้โทรศัพท์มือถือ และวิธีการกู้คืนอีเมล กู้คืนง่ายๆ ภายใน 30 วัน ต้องกู้คืนภายใน 30 วันเท่านั้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ